ตอนนี้ลงเรือมาแล้วนะคะ แล้วก็ลงมาที่ร้านห้องอาหารค่ะ ให้ดูอาหารก่อนนะคะ ชั้นหนึ่งคือ moomalll พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าให้เรียกพี่ประกายการ พี่ประกายการสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ TikTok Live ค่ะ moomalll ทั้งชั้นค่ะ ร้อยกว่าคน ร้อยยี่สิบนะคะ ประมาณร้อยยี่สิบคน อันนี้มาจากคณะ คณะชื่ออะไรนะคะ
คณะเอ่อทรงพลังค่ะคอมเมดี้ทรงพลังรวยพันล้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆใน TikTok ทำความรู้จักนะคะโค้ชแพต้ตี้ทรงพลังค่ะ
โอ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ ทีมนี้นะคะ ใช้บริการได้นะคะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ได้มาแล้วนะคะได้กรรมการที่ประทับใจมาก
พี่คะมนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหยุดที่หอยและก็กุ้งนะคะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ